เก่งจริงๆเลยเด็กคนนี้เก่งจริงเลยนะโอ้ย
ตบมือก่อนคนเก่งตบมือก่อนโอเค ตบมือ อันนี้ เป็ดกาบกาบ หมูอูดอูด หมาห้องห้อง อ่าอันไหนหมูอูดอูดหยิบให้หยิบให้ย่าดูหมูอูดอูด เอออันนี้ให้ย่าดูเนี่ยให้ย่าดูก่อนนี่นี่หมูอูดอูดน
เออ ให้ยาดูก่อน
เก่งเก่งเก่งหมูอุดอู
ะ เออให้ย่าดู
ด
อ่าแม่ถือไว้
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคต่อไปอันไหนเก่งไหมเมื่อกี้เก่งไหมตบมือ เออโอเค อันนี้หมาห้องห้องดูพ่อหมาห้องห้องนะนี่หมาห้องห้อง บัวมอมอ อ่าเป็ดกาบกาบอ่า อันไหนเป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบเป็ดกาบกาบ อันไหนเป็ดกาบกาบ อันไหนเป็ดกาบกาบเอ้ยไม่ตั้งใจฟังมาเฮ้ย ทำไม มันอยากเล่นแล้วเนี่ยมันอยากเล่นแล้วเนี่ย ไปกันโอ้นี่เป็ดกับกาบเอาไปให้แม่ดูนี่ให้ยาดูนี่เป็ดกับกาบ
เขา เขาเป็ดอยู่นี่ค่ะ
นี่มันไม่มีเป็ดเนาะ นี่เป็ดอยู่นี่เออนี่ให้ยาดูให้ยาดูนี่นี่เป็ดให้ยาดูนี่อย่างนี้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  นี่เออ
เก่ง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 
มันไม่มีเป็ดแล้วเมื่อกี้เหรอ
ต้องให้ไปหาในกองเอง
โอ้ยมันจะหลาดเหลือเกินเว้ยเฮ้ยอ่าให้แม่ถือไว้
ขอบคุณครับ
ให้แม่ถือไว้ อ้าวอันนี้ ไก่เอกเอก อ่าไก่เอกเอก แมวเมียวเมียว แมวเมียวเมียวอ่า หมาหงหง ไก่เอกเอกแมวเมียวเมียวหมาหงหงอืมอันไหนไก่เอกเอก เออเอาให้ย่าดูเอาย่าดูเอาย่าดู เออนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ย่าจะได้เห็นเอ
ดูเอง
อเอาไปไว้แม่ไปไว้แม่
ก็ บอกให้เขาเอาให้ดูเนาะ
ง่วงสำนะแกอีอีนะแกง่วงสำนะ
อืมอ่ะไปไปให้แม่ให้แม่
มา
เออเก่งคนเก่งทำไงคนเก่งทำไงเออ อ่ะพอแล้วเด้มา
เต่าเต่า
อืม
เต่าแล้วมันมีสี่ขา
ดูนู่นดูเตา
สี่ตีนเดินมามันตะหมูปุบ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 มันตะหมูปุบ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 เต่าเต่าเต่า
แต่
โอ้เต้นเต้นโอ้เต้นโอ้เต้น โอ้เต้นโอ้เต้น
เต่าเต่า
โอ้เต้น
เรา
โอ้เต้นเต่าแล้วมันมีสี่ขาโอ้เต้นโอ้เต้น
มันดำหัวปุบปุบปุบ
เออ เออเออโอ้ย
โอ้ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเต้นโอ้ยเต้นโอ้ยเต้น
โอ้แรปน่าดูเลย
โอ้